ขณะเดียวกันกรณีการยิงที่สยามพารากอนก็ทำให้เกิดการตั้งคำถามจากสังคมไทยอย่างมากถึงระบบการแจ้งเตือนภัย SMS ต่างประเทศเขามีมานานหลายปีแล้วประเทศไทยทำไมไม่มีสักที แม้แต่ call center ยังส่ง SMS หาคนไทยได้เลยทำไมหน่วยงานรัฐไม่มีแจ้งเตือนบ้าง ล่าสุดกระทรวงดิจิทัลขยับแล้วนะครับบอกว่าขอเวลา 6 เดือนถึง 1 ปีในการทำระบบ SMS แจ้งเตือนครับ นายประเสริฐ จันทรรวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่า DES เรียกผู้บริหารเครือข่ายมือถือสำนักงานกสทช.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาหารือเรื่องการทำระบบแจ้งเตือนภัยแบบเจาะจงมีการทดสอบระบบบริการระบุตำแหน่งยิง SMS เข้าสู่มือถือบริเวณทำเนียบรัฐบาลเป็นการทดลองนะครับแล้วก็ปรากฏว่าได้ผลดีสามารถดำเนินการได้ทันที แต่การส่งข้อความไปยังผู้ใช้มือถือหลายล้านรายในพื้นที่ต่างๆพร้อมๆกันด้วยการใช้ระบบเซลล์บรอดแคสต์หรือว่าระบบที่สามารถส่งข้อความให้กับมือถือได้ทุกความถี่เนี่ยหน่วยงานรัฐเป็นผู้ส่งข้อมูลโดยตรงนะครับ10 วินาทีจะสามารถส่งได้เป็นล้านข้อความเรื่องนี้เนี่ยนายประเสริฐบอกว่าต้องใช้เวลาในการดำเนินการไม่เกิน1ปีหรือว่าอย่างเร็วก็คือ6เดือนเพราะว่าต้องติดตั้งระบบหลายอย่างทั้งเรื่องเซลล์บรอดแคสต์ยืนยันนะครับว่าไม่ได้มีอุปสรรคเรื่องงบประมาณนะเรื่องของการประสานงานทุกหน่วยงานทุกฝ่ายก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเหลือเพียงการตั้งศูนย์ Command Center หรือว่าศูนย์บัญชาการซึ่งจะมีการหารือร่วมกับนายกรัฐมนตรีต่อไปครับ
ในเรื่องนี้เนี่ยสามารถดำเนินการได้ทันทีเลย เราจะรับไปดำเนินการส่วนในระยะต่อไปนะครับ เราพูดถึงเรื่อง cell broadcast นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ต้องใช้เวลาในการดำเนินการนะครับ แต่ถ้าเราสามารถทำระบบ cell broadcast ได้เป็นระบบที่มีความเสถียร แล้วก็ติดตั้งเซิร์ฟเวอร์อะไรที่เกี่ยวข้องได้แล้วนี่ ระบบนี้จะเป็นระบบเตือนภัยที่สามารถที่จะแจ้งความเตือนภัยให้กับพี่น้องประชาชนได้ครอบคลุม
ส่วนการปราบปรามเว็บขายปืนเถื่อนได้สั่งให้มีการดำเนินการปิดไปเมื่อวานนี้
ค่ะ
500 เว็บนะครับเมื่อวานนี้นะปิด 500 เว็บ
เพิ่งเกิดขึ้น
แล้วเดิมทีเนี่ยต้องใช้อำนาจศาลแต่ขณะนี้เขาบอกสามารถสั่งปิดได้ทันทีเลยเมื่อพบเห็นและจากนี้จะมีการแก้ไขกฎระเบียบต่างๆส่วนแพลตฟอร์มอื่นที่ขายปืนก็ได้ขอความร่วมมือไปแล้วและทุกโซเชียลก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ต้องยอมรับว่า ปัญหาปืนเถื่อน
ค่ะ
ปัญหาระบบแจ้งเตือนภัย SMS เนี่ยมันไม่ได้มีในเมืองไทยแบบคือ SMS ไม่ได้มีมาเมืองไทยมานานแล้วปัญหาปืนเถื่อนก็มีในเมืองไทยมานานแล้วมันไม่ใช่ปัญหาที่เพิ่งจะเกิดขึ้นแต่พอเกิดปัญหาที่พารากอนขึ้นมาเนี่ยก็ถูกวิจารณ์ว่าวัวหายล้อมคอกหรือเปล่าแต่ก็เป็นสิ่งที่ต้องทำเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำซากอีกได้ครับ
ค่ะ ค่ะ